แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเคยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ขึ้นชื่อเรื่องการผลิตผู้เล่นดาวรุ่งในอะคาเดมี่จนก้าวไปเป็นซูเปอร์สตาร์หลายต่อหลายคน แต่ช่วงหลังมันแทบไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาสักพักแล้วนะครับนักเตะหลายรายดูมีทีท่าว่าจะกลายเป็นผลผลิตที่ยอดเยี่ยมของแมนยูไนเต็ดแต่สุดท้ายก็กลายเป็นพวกของปลอมทำเหมือนไม่ได้ดีจริงๆอย่างที่ใครคาดการณ์ปัจจุบันชื่อแรกๆที่หลายๆคนมองว่านี่คือดาวรุ่งของปีศาจแดงที่มีพรสวรรค์และพร้อมจะเป็นอนาคตคนใหม่อย่างเช่นอเลฮานโดร การ์นาโช่หรือค็อบบี้ ไมนูหรือแม้กระทั่งผู้เล่นที่ปล่อยยืมไปหาประสบการณ์อย่างโจฮิลกิลและแดนกอในฐานะแฟนบอลของทีมทีมนี้อาจจะต้องเลิกเอากลุ่ม Class of 92 มาเปรียบเทียบกับบรรดาดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ในยุคปัจจุบันเพราะมันเป็นเรื่องยากที่จะให้เด็กกลุ่มนี้มีความสำเร็จแบบเดียวกันกับทีมในชุดตำนานแบบนั้นนอกจากบรรดาดาวรุ่งที่แฟนบอลชาวไทยเคยเห็นหน้าค่าตากันไปบ้างแล้วกับทีมชุดใหญ่ยังมีผู้เล่นอีกหลายคนนะครับที่กำลังมีฟอร์มอันร้อนแรงอยู่ในทีมเยาวชนในตอนนี้หนึ่งในนั้นก็คืออีธาน วิลเลียมส์เด็กวัย 18 ปีของทีมเรามาทำความรู้จักผู้เล่นรายนี้กันสักหน่อยนะครับและไปดูว่าเขากำลังทำผลงานอะไรอยู่บ้างวิลเลียมส์เกิดในปี 2005 เขาย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดในปี 2019 จากรอชเดลด้วยการเข้ามาอยู่ในทีมชุดอายุไม่เกิน 14 ปี และได้พัฒนาฝีเท้าอย่างรวดเร็ว ค้นพบบทบาททางปีกซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยม ในฤดูกาล 2023-2024 วิลเลียมส์ทำไปแล้ว 10 ประตู ในชุดอายุไม่เกิน 18 ปีและ 21 ปี โดยมีเกมที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 2 อยู่ในนั้นด้วยนะครับ ถือเป็นการเลื่อนขั้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ในฝีเท้าของเขา เมื่อช่วงต้นฤดูกาลตอนที่เจ้าตัวอายุไม่ถึง 18 ปีเสียด้วยซ้ำนะครับ เขาได้รับโอกาสร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเอริค เทน ฮากได้สั่งสมประสบการณ์กับบรรดารุ่นพี่ไปเป็นที่เรียบร้อย วิลเลียมส์ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กดาวรุ่งที่เล่นบอลได้ทั้งสองเท้าอย่างเก่งกาจทั่วไปแล้วนะครับนักเตะระดับแนวหน้าของโลกก็จะเล่นสองเท้าได้ดีแต่ใครที่ได้เห็นฟอร์มของเด็กหนุ่มรายนี้จะเห็นได้ว่าเขาทำได้ดีทั้งสองเท้าจริงๆนะครับแบบที่คู่แข่งคาดการณ์ไม่ได้เลยว่าเขาจะใช้เท้าไหนเป็นหลักเขาสามารถยิงบอลได้ทั้งสองเท้าอย่างเฉียบคมแม้ว่าเท้าหลักตามที่สื่อรายงานจะเป็นซ้ายซึ่งเราไม่ได้เห็นการเล่นแบบนี้จากบรรดาผู้เล่นถนัดซ้ายมากนักยิ่งถ้ามองไปในทีมอย่างอันโตนี่ซึ่งมีมิติบอลด้านเดียวอย่างชัดเจนนั่นทำให้ผู้เล่นรายนี้ดูมีความอันตรายกับการเล่นในระดับเยาวชนเป็นอย่างมากส่วนที่จะสามารถทำแบบเดียวกันในชุดใหญ่ได้หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของอนาคตต้องรอดูกันต่อไปนะครับนักเตะวัย 18 ปีรายนี้ไม่ใช่แค่พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถทำงานได้ในระดับที่สูงกว่ากลุ่มอายุของตัวเองเท่านั้นความเก่งกาจของเขายังส่องประกายออกมาในรูปแบบของความคล่องตัวที่มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยความได้เปรียบในเรื่องการใช้เท้าทั้งสองข้างยิงบอลได้มันอาจจะส่งผลให้เขาถูกเอริค เทน ฮากจับตามองแล้วเรียกมาสัมผัสเกมของทีมชุดใหญ่ได้ในไม่ช้าปัจจุบันก็ทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จาก 6 เกมในพรีเมียร์ลีกรุ่น U18 และยังซัดไปถึง 3 ลูกในเกมยูฟ่ายูธลีกแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่ในระดับประเทศที่เขาจะเฉิดฉายนะครับแต่ในเกมยุโรปด้วยก็เช่นกันปัจจุบันแมนยูไนเต็ดเองก็มีปัญหาเรื่องปีกอยู่พอสมควรแต่การปล่อยตัวเจดอน ซานโชออกไปแบบยืมตัวและฟอร์มของอันโตนี่ก็ไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นั่นทำให้หลายๆเกมที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่า 3 แนวรุกของทีมนั้นจะเหลือเพียงแค่อเลฮานโดร การ์นาโช่มาร์คัส แรชฟอร์ดและราสมุส ฮอยลุนด์เอาเข้าจริงแล้วการส่งอีธาน วิลเลียมส์ออกไปหาประสบการณ์กับสโมสรอื่นๆเหมือนที่แดนกอและฮิวกิลทำในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนี้อาจเป็นเรื่องดีนะครับแต่ด้วยคุณสมบัติต่างๆที่กล่าวมามันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีหากเขาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้กับทีมชุดใหญ่อยู่ที่ว่ากุนซือชาวดัชจะไว้วางใจเขามากขนาดไหน อย่าคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะในชุดปัจจุบันผู้เล่นคนหนึ่งที่เป็นตัวจริงเบียดบรรดากองกลางระดับดาวดังให้ต้องนั่งเป็นตัวสำรองกันหลายคนนั่นก็คือเด็กที่ชื่อว่าค็อบบี้ ไมนูที่ได้เล่นร่วมกับคาเซมิโร่มาโดยตลอดตั้งแต่สตาร์ชาวบราซิเลียนกลับมาหรือแม้กระทั่งนักเตะอย่างการ์นาโชที่ถ้าเราดูจากช่วงอายุเขาก็คือผู้เล่นดาวรุ่งนี่แหละครับที่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงทีมชุดใหญ่ได้เช่นกันนั่นแปลว่าอีธาน วิลเลียมส์ก็มีโอกาสถ้าคุณดีพอคุณก็มีโอกาสไมนูกับการ์นาโชกำลังพิสูจน์เรื่องนี้เทนฮากถือเป็นกุนซือที่ให้โอกาสดาวรุ่งอยู่บ่อยๆไม่ได้ปิดกั้นแต่อย่างใดนับตั้งแต่ที่เขาอยู่กับอาแจ็กซ์แล้วด้วยซ้ำนอกจากเขายังมีดาวรุ่งอีกหลายคนที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตแบ็กหนุ่มที่ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ในเวลานี้อย่างวิลลี่คัมวาล่าที่ได้ลงเล่นให้กับทีมของเอริค เทน ฮากไปแล้ว4เกมซึ่งผลงานก็ไม่ได้แย่นะครับหรือจะเป็นเชเลซี่ดาวรุ่งวัย16ปีริมเส้นอีกคนที่ได้รับการจับตามองบทบาทหลักๆคือริมเส้นฝั่งขวาที่ถนัดเท้าซ้ายและสามารถเล่นเกมรุกหรือทางซ้ายก็ได้นะครับขยับไปที่ตัวลุกลูกครึ่งเวลส์อิตาลีอย่างกาบริเอเล่เบงเชลี่ที่เล่นได้ทุกบทบาทในแนวรุกก็ยิงไปแล้วถึง4ประตู2แอสซิสต์จาก11เกมในศึก U18 และยูทลีกก็น่าสนใจไม่น้อยเลยหรือล่าสุดนะครับที่มีข่าวว่ากำลังก้าวขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่อย่างแฮร์รี่อาร์มาสแบ็กซ้ายวัย16ปีที่ทีมเพิ่งไปดึงมาจากวัตฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็กำลังฟอร์มร้อนนะครับหลังยิง1จ่าย3จาก14เกมทั้งที่เป็นแบ็กซ้ายโดยมีข่าวว่าเขาอาจมีชื่อในเกมกับลูตันที่จะถึงนี้ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เขาจะถูกพูดถึงเพราะล่าสุดลุคชอก็มาเจ็บไปอีกแล้วณเวลานี้เชื่อได้ว่าเอริค เทน ฮากคงกำลังสนุกกับนักเตะดาวรุ่งในอะคาเดมี่เอามากๆและเชื่อว่าวิลเลียมส์ถือเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่มีโอกาสจะเป็นคนที่เดินตามรอยแบบนี้ได้ต่อไปและอาจจะปลุกกระแสอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดให้กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปนานหลายปีและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax